เป็นที่มาตั้งแต่ชื่อเรื่องแล้ว คือเขาบอกว่าถ้าเราบอกชอบคนที่เราชอบเนี่ย เราจะมีโอกาส 50%ในการสำเร็จครับ แต่ว่าถ้าเราไม่บอกเลยก็จะเป็น 0%ก็เลยเป็นที่มาของเรื่อง50% Poppy Love เพลงร้องโดยเพิร์ธครับ ชื่อเพลงว่า
อย่าใกล้เกินไป
อย่าใกล้เกินไปครับ
แสดงว่าจริงๆเรื่องนี้มีพี่เพิร์ธด้วย
ใช่อ๋อใช่ใช่ครับมีเพิร์ธด้วย แต่ว่าเหมือนวันนี้เขาติดธุระครับมาไม่ได้ติดงานพอดี
ค่ะหนูจะรับบทเป็นสายรุ้งค่ะ character จะดูแบบซนๆม่อนๆค่ะ
ค่ะ หนูรับบทเป็นต้นข้าวค่ะ character ก็เป็นซนๆห้าวๆเลยเหมือนกันค่ะ
ครับผมรับบทเป็นบูมครับ ก็คือเป็นเพื่อนกัน
ใช่
เรามีสามบอใบไม้
อ่าใช่
มีเป็นบูม
แล้วก็บัส
แล้วก็บีมอีกคนหนึ่งครับรับบทโดยเพิร์ธครับผม
ใช่
รู้สึกว่าเหมือนแบบด้วยความที่ใหม่อะครับก็คือแล้วก็ได้เล่นคู่ได้เล่นกับเพิร์ธด้วยน้องก็ต้องมีแบบคนที่เล่นคู่กับเพิร์ธเนี้ยครับซึ่งเขาก็แบบ professional แล้วเวลาเราแบบเล่นด้วยอาจจะมีแบบความเกรงนิดนึงประมาณนี้ครับ
แต่ได้เจอพี่เพิร์ธแล้วใช่ไหมคะได้เข้าบทด้วยกันหรือยัง
เจอแล้วค่ะตอนเวิร์กช็อป
เป็นไงบ้างคะเข้าบทกับพี่เพิร์ธ
ก็
เรื่องพี่เพิร์ธให้ฟังไงแล้วกัน
ก็เก่งๆค่ะ แต่ก็ พยายามเต็มที่ค่ะ
แต่ด้วยตัวเพิร์ธเองก็แสดงเก่งมากเลยนะเพิร์ธ
ครับ ของน้องจะเป็นคิวของน้องๆก่อนช่วงปลายเดือนนี้ครับก็คือเริ่มถ่ายแล้ว คร
ครัับ
บ